คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล สองสี่ถูกอีกแล้วตามต่อเลขปฏิทินจีนงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะครับสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีท่านที่โชคดี ถูกรางวัลกันนะครับเรามาดูผลการประกาศกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เลขหน้าสามตัว สอง หก สี่ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง สี่ แปด หก เลขท้ายสามตัว ห้า หก สอง แล้วก็ ห้า แปด สอง แล้วก็เลขท้ายสองตัว สอง สี่ นะครับ สอง สี่ เลขท้ายสองตัวก็วิ่งเข้าไปอีกแล้วนะครับสำหรับเลขปฏิทินจีนฉบับฉีกนะครับเราไปดูนะครับผลงานที่ผ่านมาที่แอดได้แก้ปริศนาแปลปริศนาไปได้สองได้ห้าได้สี่ได้เก้าได้หกแล้วก็ศูนย์นะครับเลขสองครับท่านผู้ชมครับวิ่งเข้าไปครับเลขสองเลขสี่ก็วิ่งเข้าไปที่สอง สี่ แล้วก็เลขห้าก็วิ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็เลขหกก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับเข้าไปสี่ตัวเลยนะครับเลขสองเลขห้าเลขสี่เลขหกนะครับปริศนาปฏิทินจีนฉบับฉีกเป็นแบบนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งเราไปดูงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับท่านผู้ชมก็ตีไปพร้อมกับแอดเลยก็ได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะเห็นปริศนาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะแปลเป็นแนวทางของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับนี่ครับ จะมาในวันที่สิบห้านะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็หวยออกวันที่สิบหกนะครับ จะมาก่อนหนึ่งวันนะครับปริศนาตัวเลขจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันที่สิบหกนี่นะครับเน้นๆเต็มๆเลยครับชัดๆเจนๆเลยนะครับงวดวันที่สิบหกนี้นะครับเราไปแปลพร้อมกับแอดเลยก็ได้นะครับแอดแปลเสร็จแอดก็จะเขียนไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างแป๊บนะครับเอาละครับแอดเห็นตัวแรกเลยนะครับแอดเห็นเป็นเจ็ดนะครับ แอดเห็นเป็นเลขเจ็ดเต็มๆนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นเหมือนแอดนะครับตัวที่สองครับแอดมองเห็นเป็นเลขสามครับโอ้โหไม่หนีจากเลขสามไปไหนแล้วครับเต็มๆนะครับแล้วก็ตัวที่สามครับแอดเห็นเป็นเลขสองครับท่านผู้ชมครับ นะครับแอดเห็นเป็นเลขสอง นี่ครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็แปลพร้อมกับแอดนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับแล้วก็ตัวที่ สี่รองลงมานะครับแอดเห็นเป็นเลขศูนย์ครับนี่ครับเป็นเลขศูนย์ก่อนนะครับเป็นเลขศูนย์ นี่ครับเป็นเลขศูนย์ เดี๋ยวก็ถ้ามองลงมาอีกทีหนึ่งก็เป็นเลขเก้าได้นะครับ นะครับเป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเก้า แอดมองเห็นเป็นเจ็ดนี่ครับเป็นสามเป็นสองเป็นศูนย์เป็นเก้านะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับลองแปลดูลองตีดูนะครับถ้ามองกว้างๆอีกทีนะครับจะมีเลขหนึ่งแถมมาอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ครับเป็นเลขหนึ่งแถมมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเลขหนึ่งนะครับไปรวมกับเลขศูนย์กับเลขเก้านะครับแต่ที่ชัดๆเจนๆก็มีเลขเจ็ดเลขสามเลขสองครับหนีไม่ไปไหนไม่ได้นะครับ เห็นชัดเจนแล้วครับส่วนเลขศูนย์เลขเก้าเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวรวมกันนะครับตัวข้างล่างนี่นะครับนำไปจับชุดกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวสามตัวนะครับจับชุดกันเลยนะครับท่านผู้ชมจะตีเป็นของท่านผู้ชมจับชุดของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับได้ข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมเพื่อเราจะมีโชคมีชัยร่วมกันนะครับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่มีโชคมีชัยด้วยนะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขปฏิทินจีนฉบับฉีกเลขเจ็ดเลขสามเลขสองเลขศูนย์เลขเก้าเลขหนึ่งทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ